สวัสดีครับช่อง Srisukclassic Channel ที่มีแต่รถสวยๆอ่าวันนี้ผม มาเจอเจ้ารถรุ่นตำนานของเรา อีกหนึ่งคันครับ วันนี้เอ่อเป็นรถ Isuzu ครับ Isuzu คันนี้สวยเลย รุ่นเก่าหน้ายาวนะครับอ่าคันนี้สภาพ กริบเลยครับเพจเพจยังอยู่ ครบสวยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันที่ว่าเจ้าตัวนี้มัน คลาสสิกขนาดไหน อ่า เดินตามผมมาเลย ดูด้านหน้าก่อน อ่าด้านหน้าเจ้าคันนี้นี่ครับ เป็นไงครับ หน้ายาวในตำนานครับคันนี้อ่า นี่ครับ หน้ากระจัง หน้ากระจังก็เป็น Isuzu ครับ Isuzu อ่ารุ่นนี้ Isuzu แล้วก็เพจเนี่ยครับเห็นไหมครับรายละเอียดของพวกเพจพวกนี้ อ่าจะเป็นลายที่เป็น ตัวโครเมียมที่ว่าสลักลายครับสลักลาย อ่า เห็นไหมครับ สวยงามเลย อ่าตรงนี้มีเป็นอ่า ผมว่าน่าจะเป็นรูปเครื่องบินด้วยอันนี้เป็นรูปเครื่องบินด้วยนะครับเป็นชุดแต่งสมัยโบราณเลยตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ชุดไฟหน้าเขา นะครับอ่าไฟหน้าไฟเลี้ยว อ่าด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นชุดแต่งที่ว่าจะเป็นตัว ยิงหมุดครับยิงหมุดอ่ายิงหมุดด้วยนะครับ อ่าตัวนี้กันชนน่าจะเป็นกันชนน่าจะเป็นกันชนเดิมเลยนะครับ อ่าดูให้ ด้านข้างก่อน โอ้โห สวยเลยครับคันนี้กระบะไม้ด้วยกระบะไม้นะครับ หัวไม้อ่า ไฟลงไฟเลี้ยวอ่า ไฟเลี้ยวถึงแม้จะแตกไปนิดนึงแต่ว่าสับไฟเลี้ยวก็เป็นรุ่นเดิมอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับไฟเลี้ยวรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้ครับเพจโครเมียมเห็นไหมครับเพจโครเมียม อ่าสะดุดตรงนี้เลยครับสะดุดตาตรงนี้เลย ตัวเพจ ป้าย Isuzu ครับเป็นรุ่นเก่าเลยครับ รุ่น TX อ่านี่ครับ บ่งบอกเลยครับว่าเป็นรุ่น Isuzu รุ่น TX นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับชุดแต่งสมัยโบราณก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวโครเมียมที่ว่าฉลุ นะครับฉลุ แล้วก็มีสีแลบข้างในอ่า ตัวนี้สวยมากสวยมาก นะครับ โหรวมๆแล้วนี่ หล่อมากๆครับ สภาพกิ๊บเลยตัวนี้นะครับ ไม้เมยยังยังเงาอยู่เลยครับคันนี้ อ่านี่ครับ ภายในภายในตามสไตล์ของรถรุ่นเก่า จะเป็นเบาะยาวครับคันนี้เป็นเบาะยาว เบาะยาวเบาะยาวท่อนเดียวเลย นะครับด้านหลังตรงพนักพิงก็จะมีที่ไว้ขวดน้ำได้ด้วย <laughs> นะครับด้านบนก็จะเป็นตัวที่ว่าเก็บผ้าใบนะครับเก็บผ้าใบ อ่าเห็นไหมครับตัวนี้ครับเพจเพิดพวกนี้โครเมียม อ่าแล้วก็ฉลุลายนะครับสวยเลย อ่านะครับด้านข้างก็จะเป็นไม้แบบนี้ นะครับ อ่า อ่าด้านหลัง ด้านหลังคันนี้ก็แลบสีมาสวยงามเลยครับ เป็นเหลืองเทาอ่าเหลืองเทาแล้วก็ อ่า แต่งพวกทับทิมสะท้อนแสงพวกอะไรนี่ครบเลยครับคันนี้อ่าครบสมบูรณ์สวยงามมาก อ่าแล้วเดินดูรอบๆเลยครับคันนี้อ่า อ่า นะครับ อ่า อ่า อ่านี่ครับรูปทรงรวมๆของเจ้าคันนี้ Isuzu หน้ายาวอ่านะครับ อ่าเราเดินเข้าไปดูภายในกันหน่อย โอ้คันนี้ท่อท่อแต่งมาแล้วครับคันนี้ อ่าตรงนี้ครับชุดโครเมียมจะเป็นฉลุลายนะครับอ่า โอ้โห นะครับ ภายใน หน้าปัดก็จะเป็นคลาสสิกแบบนี้เลยครับคลาสสิกคลาสสิกมากๆนะครับ ภายในก็จะมีตัวที่เก็บ เอกสารเก็บอะไรที่เป็นเออเป็นไม้ครับตัวนี้เป็นไม้ อ่านะครับ ภายในเขา อ่านะครับ ชุดหน้าปงหน้าปัด อ่า ตรงนี้เสน่ห์อย่างก็คือตรงนี้ เมื่อก่อนนี่ผมเห็นนะพวกเด็กรถเนี่ยก็จะมานั่งนั่งตรงนี้ครับนั่งข้างๆเนี่ยข้างๆคนขับเนี่ย เกาะตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นตัวกระจก ตัวกระจกที่ปรับได้นะครับ ตัวกระจกที่ปรับได้แล้วก็ให้ลมเข้า ให้ลมเข้ามาส่อง อ่ามาเป่าคนขับอะครับไม่ให้คนขับร้อนนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้เปิดปรับเปิดได้นะครับ อ่านี่เป็นทับทิมคราวนี้ก็เป็นในตัวโครเมียมเพจโครเมียมอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าสวยเลยครับตัวนี้อ่า นี่ก็เป็นน่าจะเป็นโครเมียมที่เป็นฉลุลายเทพนม นะครับ อ่าด้านนี้ก็จะมีโลโก้เหมือนกัน โลโก้อ่า อ่านะครับเป็นโลโก้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเก่า ที่เป็นตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีสีด้วยก็ได้ตอนนี้ แต่เป็นสีโครเมียมแต่ก็ยังเพจคำว่า Isuzu แล้วก็ TX นี่ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยครับ อ่านะครับ อ่าเนี่ย อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวที่เป็น ตัวคิ้วกันกระแทกตรงนี้ครับเป็นแหลมๆเนี่ย อ่าตามสไตล์เขาเลยนะครับ อ่า อ่านะครับรวมๆสวยงามมากครับ อ่าสวยจริงๆ อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เขาหน่อย อ่าพี่สวัสดีครับ อ่าพี่อะไรครับเนี่ย
ครับ
พี่อะไรครับ
คมสันครับ
พี่คมสันนะอ่าพี่จะไปไหนครับเนี่ย
ครับผม เอ่อไปประจวบครับ
ไปไปประจวบนะพี่รับของจากไหนครับ
ครับ รับเอาของจากประจวบไปส่งที่เซเว่นบางบัวทอง
อ๋อแล้วอ๋อของไปส่งเซเว่นบางบัวทองตีตัวตีเปล่ากลับ
ครับ ทีนี้ก็ตีตีของจากบางบัวทองลงประจวบครับ
อ๋อตีของบางบัวทองลงประจวบนะเป็นไงพี่ตัวนี้
ครับ
ยังคลาสสิกอยู่เลย
ก็ ครับ อนุรักษ์ไว้ครับ
โอ้โหรถพี่เองเลยป่ะ
ครับผม
โอ้โหสวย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 
อนุรักษ์เอาไว้
นี่ถ้าแต่งแบบครบๆนะหาเพจแบบรุ่นเก่าๆมาให้ครบเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้แต่ตอนนี้ก็ตีตึกไปเยอะแล้วเนาะ
ครับ ก็ซ่อมไปเยอะอะ
ซ่อมไปเยอะด้วย
มาทีแรกก็ดูไม่ได้แหละ สภาพดูไม่ได้แหละ
อื มแล้วในตัวนี้เครื่องอะไรนะพี่เนี่ยเครื่องอีซู
เป็นเครื่อง Hino เอช โอ หก ซี
อ๋อเปลี่ยนเป็นฮีโน่แล้วเนาะ
ครับ เบรกก็เบรกทิฟฟี่
อ๋อ
เปลี่ยนเบรกใหม่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนเบรกใหม่แล้วเนาะ
เสื้อเพลาก็เปลี่ยนใหม่ เป็นเป็นของรุ่นใหม่หมดแล้ว
อืมก็คือวิ่งได้เหมือนรุ่นใหม่เลยปกติเลยเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
body ก็เป็น body ตัวเก่า
ครับ เป็นยังคงรูปลักษณ์เหมือนเดิม แต่ว่าภายในเปลี่ยนหมดแล้ว
ภายในเปลี่ยนมาแล้วเนาะ
เครื่องเกียร์เฟืองท้ายพวกนี้เปลี่ยนหมดแล้วครับ
อ๋อโหสวยๆเลยพี่สีก็สีเดิมด้วย
ครับ
นานส่วนใหญ่
จะจะเน้นจะจะเน้นทำแบบนี้ไม่เน้นทำใหม่ ไม่ไม่เน้นทำเป็นทำเป็นใหม่พวกนี้จะไม่เน้นครับ
อืม อ่าดีเลยพี่พี่หาเพจที่ว่าเป็นรุ่นเก่าๆอ่ะ
ครับ
ที่ว่าเป็นลายฉลุรุ่นเก่าๆนะเอามาใส่นะโหคราวนี้นะ
ครับ ครับ
โหจิ๊บมากๆเลยวันก่อนผมถ่ายรูปคันนี้ถ้าว่ามีสีสันนิดนึงลงในกลุ่มโหคนชอบกันใหญ่เลยคราวนี้เดี๋ยวผมรีวิวคันนี้นี่โหชอบกันแน่ๆเลย
ครับ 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 <laughs> ครับ
อ่าคันนี้สวยจริงๆครับพี่
คันนี้อยู่กับผมมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วโอ้โห
ครับ คันนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ๋อ
ห้าสิบกว่าปีแล้วคันนี้
อ๋อตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
มามาอยู่กับผมยี่ตกยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
มาอยู่กับผมปีสี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสี่
อ๋อโอ้โหรับใช้กันมานมนานเลยนะครับคันนี้
ครับ
ยังวิ่งดีอยู่สภาพกิฟอยู่
ครับ ครับ ครับ
สู้รถรุ่นใหม่ๆได้สบาย
ครับ เหนือใต้อีสานไปได้หมดตลอด
เอาไปมาหมดแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ ก็หลักๆก็ส่งนมไทยเดนมาร์กลงหาดใหญ่ ไปหาดใหญ่ไปชลบุรี ไป
อืม
เขตกรุงเทพ ปริมณฑล
อ๋อ
รอบๆกรุงเทพครับ
อืม
ขากลับก็เป็นพวกปุ๋ย กลับลงมาพวกปุ๋ยพวกน้ำตาล พวกโชห่วย พวกเหล็ก เหล็กม้วนอะไรพวกเนี้ย
อืมโหรับได้ทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะ
หลายๆอย่าง ครับ ครับ
โอ้สวยจริงๆเหมาะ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 นี่พี่จะเดินทางไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับ
อาจจะเดินทางแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะได้ดู
พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนรีวิวตอนพี่ออกตัวซะหน่อย
ง่วงก็เลยจอดนอน
อ้าวเหรอ
แป๊บหนึ่ง
โอเคอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่พี่อะไรครับเนี่ย
คมสันครับ
พี่คมสันไว้นิดนึง
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวรถพี่คมสันเนี่ยลงในกลุ่ม
ครับ ครับ
รับรองคนชอบใจกันแน่เลยครับเพราะว่านานๆเราจะเห็น
ครับ <laughs>
จะเห็นรถรถรุ่นนี้สักทีนะครับ
ครับ
เพราะรุ่นนี้หาค่อนข้างยากแล้วแล้วก็ตอนนี้รถรุ่นนี้เนี่ยถ้ามีก็คือแต่งแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้อนุรักษ์เป็นของเดิมไว้นะครับแต่คันนี้คันนี้เนี่ยสีเดิมด้วยนะครับสีเดิมแล้วก็พวก
ครับสีเดิม
พวกจำปาพวกจำปาที่ว่า อ่าล็อกไม้พวกอะไรเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยนะครับพวกเพจโครเมียมพวกอะไรเนี่ยยังของเดิมหมดเลยนะครับโอ้คันนี้
ครับ คลาสสิกจะใช้งานได้ปกติ
อ่าเห็นไหมครับคลาสสิกแต่ใช้งานได้ปกติด้วยคันนี้นะครับไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา อ่าคุณอาเขาจะออกเดินทางแล้วครับ อ่า นี่ครับรถคลาสสิกในตำนานของเรา โอ้โห สตาร์ท ติดติดง่ายครับติดทีเดียวเลย นะครับโอ้สวยงามมาก นานๆเราจะเจอ อีซูรุ่นนี้สักทีนะครับเป็น ISUZU TX นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นรถของพี่เขาเองแล้วก็อยู่กับพี่เขามานานแล้ว นะครับคันนี้ โอ้อันนี้หล่อมาก โอ้ อ่าเดินทางปลอดภัยครับพี่โอ้สวยจริงๆสวยจริงๆ สวยมากครับโอ้โห โอ้อย่างแรงเลยครับอ่ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้มารีวิวรถสวยๆกันอีก อ่าวันนี้สวัสดีครับ